รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแสงธรรมของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์อภิบาลคามิเลียนนะครับ เราจะมาให้การต้อนรับพระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลพร้อมๆกัน เชิญที่ด้านในครับ แล้วพระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลก็เดินทางจากบ้านมาริอามักดาเลนา ศูนย์กลางของคณะคามิเลียนที่กรุงโรม มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้าตรู่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเวลา หกนาฬิกา ท่ามกลางบรรดาเด็กพิการ คริสตชนไทย และผู้แสวงบุญชาวเวียดนามอีกกลุ่มหนึ่ง ที่พร้อมใจกันมาให้การต้อนรับพระธาตุเช้าวันนี้ครับ
สี่ร้อยปีผ่านไปกับหัวใจที่ไม่เน่าเปื่อยพระองค์ทรงเปิดเผยความรักพระองค์ สี่ร้อยปีผ่านไปกับหัวใจที่มั่นคง ทำตามพระประสงค์คือดูแลซึ่งกันและกัน
พระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลดวงนี้จะอยู่ท่ามกลางเราคริสตชนไทยเป็นเวลาถึงสี่สัปดาห์เต็มนะครับ โดยตลอดทั้งสี่สัปดาห์นี้ พระธาตุก็จะจาริกไปยังสถานที่ต่างๆที่นักบวชคามิเลียนทำงานอยู่ รวมถึงจะจาริกไปยังวัดต่างๆที่ประสงค์ให้พระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลจาริกไปเป็นการเฉพาะ เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสัตบุรุษวัดนั้นๆได้เคารพสักการะพระธาตุอย่างทั่วถึง เรื่อยไปกระทั่งเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ พระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลดวงนี้จึงจะเดินทางจาริกต่อไปยังประเทศฟิลิปปินส์
ใน โอกาสที่สำคัญ ที่ หัวใจพระธาตุของนักบุญคามิโล เสด็จมาเยือนประเทศไทยนั้น เพราะว่า เป็นโอกาสฉลอง สี่ร้อย ปีแห่งมรณกรรมของท่าน ก็คือในปีหน้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประเทศไทยของเรา มีคณะนักบวช คณะผู้รับใช้ผู้ป่วยหรือรู้ในชื่อทั่วไปว่าคณะคาเมเลียนทำงานอยู่ นะซึ่งใน ปีนี้ ก็ครบ หกสิบ ปี นะที่ ธรรมทูต รุ่นแรก ที่ได้ปลูกฝัง เมล็ดพันธุ์ แห่งการดูแล รักษาคนป่วย แขวงไทยของเรา ได้รับเกียรติจาก ท่านมหาอธิการและคณะที่ปรึกษาที่อนุญาต ให้หัวใจนักบุญคาเมโลมาที่ประเทศไทยที่เป็นประเทศแรกในทวีปเอเชีย นะซึ่งสำหรับเอเชียนี้ คณะคาเมเลียนก็ทำงานอยู่ในหลายประเทศเช่นอินเดีย ไต้หวัน เวียดนาม นะ และเร็วๆนี้ที่อินโดนีเซีย
สี่ร้อยปีผ่านไป กับหัวใจที่ไม่เน่าเปื่อยพระองค์ทรงเปิดเผยความรักพระองค์ สี่ร้อยปีผ่านไป กับหัวใจ ที่มั่นคง ทำตามพระประสงค์คือดูแลซึ่งกันและกัน
ที่รับการต้อนรับ โรงพยาบาลคณะบุญคามิโลและโมทนา พระราชทานโลและการต้อนรับเป็นไปอย่างเรียบร้อย ในนามของ ผู้ประสานงานหลัก จึงขอก็ประกาศในภารกิจต่างๆที่เราจะกระทำตลอด ยี่สิบแปด วัน ที่ท่านนักบุญคามิโลจะประทับอยู่ กับพวกเราทั่วถิ่นไทยในที่ต่างๆที่ท่านจะไปเยี่ยมเยียน เราหวังว่าพระพรพระเป็นเจ้าที่โปรดประทานกับพวกเราเป็นต้นในปีนี้เป็นปีความเชื่อด้วยเราถือว่าเราได้กระทำกิจการที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการประกาศพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระบิดาเจ้า ที่ได้มอบผ่าน บุคคลผู้หนึ่ง ที่ได้ทำงานข้ามกลางคนเจ็บคนป่วยอยู่กับพวกเราทุกคน ในภารกิจแรกที่ท่าน ได้มาประทับในประเทศไทยก็คือ ศูนย์อภิบาลคามิเลียนลาดกระบังแห่งนี้ ในนามของพวกเราทุกคนเราก็ขอต้อนรับ ท่านนักบุญคามิโล เข้ามาสู่ แผ่นดินสยามของพวกเราทุกคนขอพวกเราได้ปรบมือต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการครับ พี่น้องครับ ก็หวังว่านะครับในนามของผู้ประสานงานหลักนะครับตลอดที่ท่านจะพำนักในประเทศไทยนะครับ คณะนักบวชคามิเลียนและเราผู้ประสานงานหลักนะครับ เราอยากเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ทุกหมู่เรานะครับได้ขอบพระคุณพระเป็นเจ้าด้วยความเชื่อและศรัทธา เป็นพิเศษในปีแห่งความเชื่อนี้และให้เราพยายามที่จะใช้เวลาอันเหมาะสมนี้อยู่เงียบๆกับพระเยซูเจ้า ขอบคุณพระเป็นเจ้าขอบคุณพระเยซูเจ้าที่ได้ประทานท่านนักบุญเปโล อยู่ท่ามกลางคนเจ็บคนป่วยในจิตโดมในความรักที่ท่านมีต่อท่านนะครับ
กว่าพระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลจะจาริกมาอยู่ท่ามกลางคริสตชนไทยได้นั้น นอกจากจะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายแล้ว คุณพ่อเชิดชัยเลิศจิตเลขา อธิการเจ้าคณะคามิเลียนแขวงประเทศไทย ท่านยังเป็นผู้เดินทางไปรับพระธาตุเองถึงที่กรุงโรม เพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจกับขั้นตอนปฏิบัติ ที่จะป้องกันไม่ให้พระธาตุได้รับความเสียหายขณะเคลื่อนย้ายจาริกไปยังที่ต่างๆครับ
ก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นในการที่จะ เรียนรู้ถึง ขั้นตอนในการที่จะนำพระธาตุ และก็ได้เยี่ยมชม สถานที่ เพราะว่าที่บ้านศูนย์กลางเองก็มีการเตรียมฉลอง สี่ร้อย ปีแห่งมรณกรรมของท่านนักบุญคามิโลเช่นเดียวกัน เช่นมีพิพิธภัณฑ์นะที่เขาจัดขึ้นใหม่ นะครับมี การนำพระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลนั้น บรรจุใน วัด น้อยที่นักบุญคามิโลนั้นเสียชีวิต ที่เราเรียกว่าเป็นคูริคูลุมนะที่เป็นสถานที่ที่ นักบวชที่นั่นจะไปสวด ทำวัดเช้าวัดสายแล้วก็วัดค่ำเป็นประจำนั้นเอามา ตกแต่งเสียใหม่ที่ทำให้ดูเด่นขึ้นซึ่งก็ยอมรับว่า ดูแล้วสมเกียรติดูแล้วสวยงามนะแล้วก็นอกนั้นก็ยังเอาของเครื่องใช้ เอาออกมาแสดงแล้วก็ยังมีรูปของบรรดา มหาอธิการ นะที่นักบุญคามิโลนั้น เป็นมหาอธิการองค์ที่หนึ่ง องค์ปัจจุบันนี้เป็นองค์ที่ ห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้เรียนรู้ถึง การนำนะ พระธาตุ มาบรรจุลงในกล่อง นะครับแล้วในส่วนที่เป็นโดมนะในการถอดสลักอะไรต่างๆที่จะเรียนรู้เพราะว่าการเคลื่อนย้ายนั้นก็ต้องระวังไม่ให้ บุบสลาย หรือว่าอย่างน้อยที่สุดบุบสลายน้อยที่สุดแต่ในส่วนของพระธาตุนั้น บุบสลายคงไม่ได้เพราะว่า ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ที่นั่นนอกจากพระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลแล้วก็ยังมีกระดูกของนักบุญคามิโลด้วย เพราะนักบุญคามิโลนั้นท่านสูงสองเมตร กระดูกของท่านนั้นเก็บเอาไว้เกือบครบเกือบทุกส่วน เป็น อยู่ในโลงแก้ว ก่อนที่จะออกมาจาก กรุงโรมนั้นนะครับ ก็มี การมอบพระธาตุนะจากคุณพ่อเปาโลกวาลิเซ่นะที่เป็นอธิการบ้านและเป็นที่ปรึกษามหาอธิการมีการสวดภาวนามีการร้องเพลง และมีการมอบพระธาตุและก็นำพระธาตุนั้น มาบรรจุลงในหีบแล้วก็มีการส่งมอบ หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลา สิบโมงครึ่งก็มีตำรวจ นะตำรวจมาคอยและก็นำ นะครับ จาก บ้านศูนย์กลางของคณะ นะที่ เรียกว่า นักบุญแมรี่มักดาเลน หรือในภาษาอิตาเลียนเรียกว่าซันตามาริยามักดาเลนามาจนถึงสนามบิน ก็คือฟูมิชิโน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติและได้รับความสะดวก
และพาท่านมาที่วัดพระวิสุทธิวงศ์ลำไทรนะครับ วันนี้จะมีพิธีเคารพสักการะพระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลที่นี่ ซึ่งพิธีบูชาขอบพระคุณก็จะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นคุณพ่อพระปวีเสกเจริญเดินอยู่ทางด้านโน้นนะครับ เราไปถามคุณพ่อกันดีกว่าครับว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์อะไรน่าประทับใจบ้างครับ
หลังจากที่เราต้อนรับพระธาตุหัวใจนักบุญคาเมโลที่บ้านศูนย์กลางของคณะ เราก็อัญเชิญพระธาตุหัวใจนักบุญคาเมโลไปยังที่ต่างๆ โดยเน้นยังที่สถานที่ที่นักบวชคาเมเลียนทำงานอยู่ โดยเริ่มต้นจากบ้านคาเมเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์ปราจีนบุรี ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเป็นหมู่คณะนักบวชที่ดูแลเกี่ยวกับผู้ ที่เป็นผู้โรคเรื้อนที่ถูกทอดทิ้ง ในบ้านหลังนั้นเรายังพบ อดีตของผู้ป่วยโรคเรื้อน ซึ่งตอนนี้หายจากโรคแล้ว แต่ว่าเขาก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับผมเราเห็นความศรัทธาของคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อน แล้วก็ศรัทธาในองค์นักบุญคาเมโลซึ่งมากัน สิ่งที่เป็นความประทับใจก็คือ นักบุญคาเมโลเนี่ยเป็นนักบุญที่เป็นผู้ตั้งคณะนักบวช และเป็นคณะนักบวชที่ทำงานอยู่ในเขตสังคมณฑลต่างๆ สิ่งที่ประทับใจก็คือว่าเราเห็นความร่วมมือที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะ คณะนักบวชกับคนที่เราดูแลอย่างนั้น แต่เราเห็นความร่วมมือจากชุมชนความเชื่อที่เราไปอยู่อาศัยด้วย ที่มาร่วมกันมาสวดขอพร และสิ่งที่เราพบได้ก็คือ เวลาที่เราคุยกับคนที่มาขอพรนักบุญคาเมโลเขาไม่ได้ขอให้ให้เขาหายจากโรคอย่างเดียว เขาขอให้เขาสามารถอดทน รับสิ่งต่างๆที่พระเป็นเจ้าได้ประทานให้กับเขาในเรื่องของสุขภาพ อาจจะหายหรือไม่หายไม่เป็นไร แต่ขอให้เขามีความอดทนมีความเชื่อมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่หลายๆ คนวอนขอให้ช่วยเปลี่ยนแปลงตัวเอง หัวใจตัวเองเนี่ยที่อาจจะแข็งกระด้านบ้าง ให้กลายเป็นใจเนื้อที่นุ่มนวล เราเจอได้หลายคนนอกจากวัด ที่โคกวัดแล้ว หลังจากนั้นเราไปที่บ้านลอเรนโซบ้านเด็กกำพร้าของซิสเตอร์คามิเลียน หลังจากนั้นเราไปที่อาสนวิหารจันทบุรีนะครับผมแล้วก็คามิเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์จันทบุรีหลายๆคน ภาวนาวันขอให้นักบุญคาเมโลเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขา ให้เขาสามารถเป็นสามีที่ดีขึ้น ในครอบครัว เป็นภรรยาที่ดีขึ้น เป็นลูกที่ดีขึ้น หรือใครที่เจ็บป่วยก็สามารถที่จะมีความอดทนมากยิ่งขึ้น แล้วนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ที่เราประทับใจครับผม
พูดถึงว่า ยี่สิบเอ็ด มกราที่ผ่านมาที่ลาดกระบังเนี่ย
ครับ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยดีกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อเลยว่าที่เห็นพระธาตุ
ครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิต
แรกที่ได้สัมผัสองค์พระธาตุเนี่ยความรู้สึกเป็นไง
คือจริงๆผมคิดถึงว่า หนึ่งตื่นเต้น และการได้เห็นพระธาตุแบบตาต่อตา และเห็นเนื้อมนุษย์ ซึ่งเป็นเนื้อของที่เรามีความเชื่อว่าเป็นเนื้อของผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเนื้อของของบิดาผู้ตั้งคณะของเรา มันทำให้อย่างน้อยเนี่ยเราฟื้นฟูสิ่งที่เราได้เคยปฏิญาณต่อหน้าต่อหน้าคนอื่น เพราะเราจะเป็นนักบวชคาเมเลียนที่ดี แล้วเวลาที่เราสังเกตว่าหัวใจที่มันแหว่งไปของนักบุญคาเมโลเนี่ย เราก็ต้องมีหน้าที่ที่เติมเต็มหัวใจนั้นให้ให้ให้เต็มดวงด้วย โดยอาศัยความซื่อสัตย์ของเรา โดยอาศัยการทำงานของเราในฐานะที่เราเป็นนักบวชคาเมเลียน อันนี้คือความรู้สึกที่ที่เกิดขึ้นนะครับผม
ก่อนที่พระธาตุจะจากประเทศไทยไปคุณพ่อมีอะไรอยากจะฝากคริสตชนในประเทศ
อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ เราอย่าหยุดอยู่ที่พระธาตุของนักบุญคาเมโล เราอย่าหยุดอยู่ที่ตัวของท่าน แต่ให้เราต้องเข้าใจว่าการที่ท่านเป็นผู้คนหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ และการที่ท่านสามารถเป็นพยานให้กับคนอื่นๆได้ เป็นเพราะท่านเปิดรับตัวเองเข้าสู่พระสถานของพระ ให้เราสามารถมองข้ามผ่านพระธาตุ มองข้ามผ่านหัวใจ มองข้ามผ่านนักบุญคาเมโล ไปถึงองค์พระเยซูเจ้าที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งพระองค์ทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความรักทั้งมวล ปราศจากพระเยซูเจ้า นักบุญคาเมโลก็ก็ไม่สามารถแสดงความรักแบบนี้ได้ ให้เราสามารถที่จะมองพระธาตุ มองนักบุญคาเมโลตัวอย่างของท่าน และเราสามารถรักพระเยซูเจ้าได้มากยิ่งขึ้น
ความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มอบให้เราชาวคามิเลียน เป็นความรักที่เต็มเปี่ยมใน การรับใช้ผู้ป่วยด้วยความรัก สุดใจของเรา ดังดวงใจของคามิโลที่ไม่เสื่อมสลาย เพิ่มกำลังใจให้เราก้าวไปด้วยใจมั่นคง แบบอย่างชีวิตปรีอุทิศถวายตน มุ่งหน้าเดินตรงตามอย่างองค์นักบุญคามิโล สี่ร้อยปีผ่านไป
ครับพี่น้อง ในนามของเจ้าวาดนะครับสภาภิบาล สัตบุรุษ วัดพระวิสุทธิวงศ์รวมถึงสัตบุรุษวัดใกล้เคียงนะครับก็ขอ ต้อนรับ หัวใจพระธาตุหัวใจนบุญคามิโล เข้ามาในวัดของเรา นบุญคามิโลนั้นเป็น ผู้ที่ตั้งคณะ คามิเลียนนะครับแล้วก็ เป็นนักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่ง และวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่วัดของเรา ได้มีโอกาสได้ต้อนรับ หัวใจซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ในร่างกายของมนุษย์ก็คือหัวใจ หัวใจนั้น เมื่อเต้นก็สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง ดังนั้นเมื่อเราได้ต้อนรับหัวใจนบุญคามิโลก็ขอให้เรานั้นมีหัวใจที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เปี่ยมด้วยพระพรของพระเป็นเจ้า อย่างที่นบุญคามิโลเคยมีเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วนะครับบัดนี้พ่อก็ ขอต้อนรับหัวใจนบุญอย่างเป็นทางการแล้วก็ให้พวกเราแสดงความยินดีด้วยการปรบมือต้อนรับพระธาตุพร้อมๆกันครับ
สี่ร้อยปีผ่านไปกับหัวใจที่ไม่เน่าเปื่อยพระองค์ทรงเปิดเผยความรักพระองค์ สี่ร้อยปีผ่านไปกับหัวใจที่มั่นคง ทำตามพระประสงค์คือดูแลซึ่งกันและกัน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้ามาชุมนุมกันณที่นี้เพื่อถวายเกียรติแด่ท่านนักบุญคามิโล ผู้ถวายตนเองแด่พระองค์เพื่อเห็นแก่อาณาจักรสวรรค์ นักบุญคามิโลองค์อุปถัมภ์ผู้ป่วย ท่านนักบุญคามิโล ท่านอุทิศชีวิตในการรับใช้ผู้ป่วย เยี่ยงมารดาต่อบุตรคนเดียวที่กำลังเจ็บป่วย บัดนี้ท่านได้รับเกียรติรุ่งโรจน์ในสวรรค์แล้ว ขอโปรดปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กำลังทนทรมานในโลกนี้ ให้พบกับความหวังความสงบ โปรดเพิ่มพูนพละกำลังแก่ผู้ที่กำลังประกอบกิจเมตตารักในขณะนี้ โปรดเสนอวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับสุขภาพที่ดี และได้รับการเยียวยารักษาจากพระองค์เสมอ เพราะพระองค์แต่ผู้เดียวทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวร่วมกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดรอาเมน ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เคารพ นมัสการนะครับจูบพระธาตุนะครับ
ข้าแต่ท่านนักบุญคามิโลผู้มีใจร้อนรน และเมตตากรุณา ท่านได้ช่วยผู้ป่วยทั้งหลายทำด้วยความเพียรอดทน
การดูแลรักษาคนเจ็บคนป่วย ผู้ที่ต้องการ นะเป็นสิ่งที่ อยู่ในหัวใจของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าพระองค์ไปที่ไหน พระองค์ เทศถึงการกลับใจ เทศถึง พระอาณาจักรสวรรค์ ที่มาถึงแล้ว ควบคู่ไปกับการเยียวยารักษา และนี่แหละก็คือ หัวใจของนักบุญคามิโล นะที่ท่านอยากที่จะให้คนเจ็บคนป่วยนั้นได้รับการดูแลเอาใจใส่
ครับก็ขอพวกเราได้รับพระพรด้านสุขภาพและได้รับการเพิ่มพูนความเชื่อและความมั่นใจในความรักของพระโอกาสที่พระธาตุหัวใจนักบุญคามิโลจาริกมาเยือนประเทศไทยของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าพบคำตอบชีวิตนะครับส่วนสัปดาห์ถัดไปเรากลับมาชมแสงธรรมกันได้ใหม่และท่านใดอยากชมแสงธรรมย้อนหลังขอเชิญได้ที่ catholic media dot c b c t dot net วันนี้มีความสุขกันที่สุดเดี๋ยวเราไปพบกันที่วัดสวัสดีครับ
ท่าน
ก็ขอเชิญชวนสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะสวดภาวนา นะครับวอนขอเพื่อสุขภาพของตนเองนะครับเพราะว่านักบุญคามิโลนั้นท่านเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้เจ็บป่วย นะครับและก็แพทย์ พยาบาล นะและผู้ที่ทำงานทางด้านสุขภาพเพราะนั้นใครที่อยากที่จะวอนขอเพื่อสุขภาพของตนเองนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่างๆก็เป็นโอกาสนะที่พี่น้องสามารถที่จะ สวดภาวนาโดยผ่านทางอ้อนวอน จากท่านนักบุญคามิโลได้
เรา ในความทุกข์ร้อนของเรา โปรดอ้อนวอนพระคุณเพื่อเราท่านคามิโล